เฮ้ เฮ้ เอ้ย พี่ริวเซนเซมาเรียนด้วยกันไหม日本語難しくないอย่ากลัวผิดพูดเลยไม่เป็นไร一緒に学ぼうได้ไหมพี่ริวเซนเซมาเรียนด้วยกันไหม日本語難しくないอย่ากลัวผิดพูดเลยไม่เป็นไร一緒に学ぼうได้ไหม อออมินะสวัสดีครับ มาชิบะพี่ริวมาแบบจ้าจ้าใส่หูถูมาเดินมาพร้อมไหมสอนคำว่าこんにちはใช้ยังไง私はริวですแปลว่าอะไรเอ่ยฉันชื่อริวใช่และตะไบรเฉลยจะพูดขอบคุณก็อาริกาโตเรียนแบบสนุกไม่เครียดไม่โต先生พี่ริวได้ มาเรียนด้วยกันไม่ต้องรีรอわからなくても大丈夫เข้าใจแน่ถ้าฟังแล้วลองพูดพี่เพียงเซนเซพี่ริวได้ มาเรียนด้วยกันไม่ต้องรีรอわからなくても大丈夫เข้าใจแน่ถ้าฟังแล้วลองพูด เริ่มจากตัวอักษรฮิรางานะ I U A O ลองอ่านตามมา จะเขียนจะพูดก็เรียนได้หมด เปิดคลาสแบบสอมไม่มีสคริปต์กดกดโอไฮโยใช้ตอนเช้าこんばんはตอนเขานอนเบาเออจะไปเที่ยวญี่ปุ่น อย่าลืมคำนี้すみませんขอโทษขอโนนนี้เรียนเซนเซมาเรียนด้วยกันไหม学習楽しいใช่ไหม ไม่ต้องเก่งก็เริ่มได้เลย みんな頑張ろう一緒に行こうพี่ริวไม่ใช่ครูธรรมดา แต่เป็นมาชิปมากับภารกิจจะละพา ถ้าพร้อมจะเริ่มก็บอกว่าไฮ จะเรียนจะเล่นก็สนุกได้ใจเป็นโชว์การเรียนรู้เซนเซคุณครูอยู่ตรงนี้อยู่ จะเป็นฮีโร่ภาษาญี่ปุ่นจากจุดเล็กๆแค่อย่าหยุดฝันได้แค่ตีพี่ริวเรียนสนุกไม่มีใครลืมแต่ไว้คำแม่เสียงพี่มาเรียกตอบว่าให้แล้วไปพร้อมกันไม่เบียร์พี่เพลนเซนเซโคโดเนมพี่ริวเรียนสนุกไม่มีใครลืม มาเรียนด้วยเก่งไหมเสียงพี่มาเรียกตอบว่าให้แล้วไปพร้อมกันไม่เบียงอ่า อ่า อ่าอ่า